ตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดเลยนะวัดศรีโพชัย
อ๋อ ศรีโพธิ์ชัย วัดศรีโพธิ์ชัย
ศรีโพธิ์ชัย
ศรีโพชัยบ้านไหน
บ้านแสงภาตำบลนาแห้วค่ะ
บ้านแสงภาตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย
นาแห้ว
ครับ
ผนังก็
ก็มาดูความ
วัดเก่าแก่
เป็นวัดที่เก่าแก่อายุประมาณเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
400 กว่าปีค่ะ
อายุ 400กว่าปีครับโอ้โห400 กว่าปีนี่เสาใหม่นี่มันก็400ปีแล้วมั้งครับ
ดูเสา
ค่ะ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะสร้าง มาพร้อมวัดค่ะ มีแค่หลังคาที่เพิ่น
บูรณะ
บูรณะใหม่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเหมือนสี ข้างนอกที่บูรณะใหม่
พวกการเข้าไม้อะไรข้างบนนี่ก็แบบเดิมๆหมดใช่ไหมครับ
ก่อน ใช่ค่ะยกเว้นหลังคาคือหลังคากระเบื้องกระเบื้องใหม่
ยกเว้นหลังคาพวกโครงไม้พวกอะไรก็ใช่หมด
แต่โครงนี่คืออันเก่าหมดเลย
อันเก่าหมดพระพุทธรูปนี่ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โครงก็เป็น
อันนี้เป็นโลหะหรือว่าเป็นปูนครับ
เออหนูไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เป็น
โครงก็เป็นไม้
ใช่ค่ะเนี่ยไม้เดิมหมดเลยค่ะ
โครงไม้ครับการเข้าไม้ก็จะมีปลวกกินบ้างตรงแต่ว่ามันกินไม่เข้าไม่ถึงเนื้อไม้
ไม้เขาพิมพ์ไม้
มันกินไม่ถึงเนื้อไม้เพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง
เป็นไม้แก่นไม้
หลังคาเดิมเป็นอะไรคะ
แข็งมากครับ
เป็นกระเบื้องเป็น เขาเรียกอะไรนะเกล็ดไม้
เป็นไม้แต่เข้าสลัก
เกล็ดไม้ครับ
เกล็ด เกล็ดค่ะเป็นหลังคาเกล็ดไม้ค่ะ
ใบไม้
สมัยก่อนเป็นเกล็ดไม้ ต้นบักงิ้วขาแม่พี่นกคนเคยเอาเห็ดสมัยคนโบราณเนี่ยมันพาไง จะเป็นเกล็ดหลังคาเนี่ยต้นบักงิ้วแต่ก่อนนะ ต้นบักงิ้วน้ำเนาะ
พ่อใหญ่ไม้อีหยัง
กำลังจะบอกว่าดูที่นิ้ว
มีช่องหน้าต่าง
ไม้อีหยังเนี่ย
นี่ดูโครงเดิมครับพี่น้องครับ
พ่อใหญ่ไม้อีหยังพ่อใหญ่เสา
พ่อดูออกไหมมันเป็นไม้อะไร
ดูไม่ออกหรอก
ดูยากกว่านะมันดูไม่ออกหรอก
มันนานเนาะสี
มันต้องเห็น
แต่ว่าปวกไม่กินคือไม้จิกนะ แล้วก็ไม่ก่อนตรงคอดินเนี่ย
อันนี้มัน
มันบกอนของข้อดินกับไม่แต่ไม้จิกแต่เก่า เรามาดูความ เก่านี่ก็คือ ช่องหน้าต่างครับ
เดี๋ยวตื่นสาย
ดูเสาดูไม้
ตื่นแล้วก็
พระพุทธรูปนี่ท่านก็คง เป็นพระพุทธรูปใหม่ อันนั้นเป็นน่าจะเป็นโครงไม้เก่า
ถ้าเป็น
ครับ
โบราณ
พระพุทธรูปน่าจะเป็น
ไม้แดงไม้ประดู่อะไร อยู่ได้นาน
ปูนปั้นนะเพราะฐานเป็นปูนปั้นไหม ฐานเป็นปูนปั้น ต้องไปดูในอินเทอร์เน็ตว่าเป็นโลหะหรือว่าปูนปั้น
พวกไม้มะค่า
นี่ภายในอุโบสถโบราณครับ พระพุทธรูปก็ปางมารวิชัย
หนูก็บรรยายให้คน ไม่ถูก บอกว่า 400 กว่าปี วัดนาคอนได้ เอา
400 กว่าปี นี่เป็นพระพุทธรูปไม้แกะ
ขอบมันด้านในนะคะ มันจะขอบหลอกๆ
ซึ่งคนโบราณท่านก็จะใช้นี่พุทธรูปนี้ปี 2516 อ๋อ
ว่ายังไง
อันนี้แกะมาใหม่ครับ ว่าไงนะ อ๋อบังเหรอครับ
มีขึ้นแทรกค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นพวก อันนี้ก็เป็นพวกใบลาน เก่าครับ หนังสือผูก หนังสือโบราณ หนังสือใบลาน ในนี้ก็เป็นหนังสือผูก ท่านก็จะเก็บไว้เป็นหมวดหมู่ มีถุงผ้าใส่ ครับ นี่ก็ตัวอักขระ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาครับ นี่ใบลาน ผนังก็จะเป็นปูนปั้น ปูนปั้นครับ นี่ก็จะเป็นเขาเรียกสมัยก่อน น่าจะเป็น คล้ายๆกับอะไรนะนี่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับนี่ เดี๋ยวดูก่อนครับ สุภาพสตรีห้ามขึ้น คล้ายๆกับอัน ธรรมาสเทศเนาะ คล้ายๆกับธรรมาสโบราณ ผมก็ไม่มีความรู้ ครับ พุทธรูปนี่ปางมารวิชัยนี่สวยงามครับ หน้าตาก็คล้ายๆกับพระพักตร์ก็คล้ายๆกับ พระบางเมืองเลย แต่ว่าองค์นี้ก็จะหน้าป้อมกว่าครับ ไม่เรียวเท่านั้น แล้วก็น่าจะ พุทธลักษณะจะสวยกว่า พระบางเมืองเลยครับ ตอนนี้วัดก็อยู่ในระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ เพราะว่าอายุ 400 กว่าปี รัตนโกสินทร์นี่ 200 กว่า ปี 2525 นะครบ 200 ปี นี่ก็ 220 กว่าปี แต่วัดนี้ 400 กว่าปีครับพี่น้อง เป็นวัดที่ 400 กว่าปี ไม้ก็เป็นไม้แบบโอ้โห ไม้รักษาไว้ได้ขนาดนี้ก็ แสดงว่าไม้ที่เนื้อแข็งมาก แล้วก็ปลวกไม่กินด้วยครับ เป็นความรู้เป็น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่นำไม้นี้มาทำ เรามาดูเรื่อง ประตู ธรณีประตูครับ ประตูก็ยังเป็นแผ่นไม้ ดั้งเดิมครับ เดิม ลายเขียนนี่ก็เป็นความเชื่อครับพี่น้องเห็นไหม ท่านจะเห็นว่าพวกท้าวเวสสุวรรณท้าวอะไรเนี่ย เฝ้าประตูวัดประตูเมืองก็เป็นความเชื่อมานานไม่ใช่เพิ่งจะเกิด ครับเห็นไหม ฉะนั้นความเชื่อเรื่องท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นเทวดาผู้รักษาเมืองเนี่ยประตูเมืองก็ยัง จะมีความเชื่อกันมาตั้งแต่400 กว่าปีแล้ว ปีนี้ปี 2566 นี่ก็ เป็นยุคของท้าวเวสสุวรรณกำลัง เป็นที่ชื่นชมเป็นที่เคารพบูชา ที่มีความเชื่อว่าให้โชคให้ลาภครับเนี่ย เราก็มาดูภาพวาดสี สมัยโบราณเมื่อ400 กว่าปีแล้วครับ ก็ยัง สวยงาม ครับก็ยังสวยงามแล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ท้าวเวสสุวรรณครับ ท่านก็ใครชมคลิปนี้ก็ให้บารมีของท้าวเวสสุวรรณ ผู้เฝ้าประตู วัด แห่งนี้ก็อำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย มีโชคมีลาภยกมือสาธุด้วยกันมีโชคมีลาภครับ มีโชคมีลาภก็มาร่วมทำบุญ ที่วัดแห่งนี้ครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะครับ นี่ด้านซ้ายนี่ด้านขวาครับ ก็ น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับเพราะว่าเป็นยักษ์ครับพี่น้อง เฝ้าประตูเมือง ซึ่งถือว่ายุคนี้ก็เป็นยุคของท้าวเวสสุวรรณพอดีครับ ก็ ให้ท่านดูความเก่าของวัดแล้วจะพาไปดูภายนอกครับพี่น้อง จะพาไปดูภายนอก ภายนอกก็จะมี ความมีเสน่ห์ อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้าง ที่ต้นโพครับ ก็วัดโพศรีชัยวัดศรีโพชัยครับไม่ใช่โพศรีชัย วัดศรีโพชัย อันนี้ก็เป็น ซากโบราณครับ น่าจะเป็นองค์เจดีย์เก่า องค์เจดีย์หรือว่าจะเป็น นี่เป็นเจดีย์เก่าครับที่ เขาเรียกว่าวิหารเจ้าที่การ เจดีย์บรรจุอัฐิพระสงฆ์ที่นำพาสร้างวัดโพสีวัดศรีโพชัย เมื่อท่านมรณภาพได้บรรจุอัฐิไว้เจดีย์นี้เมื่อวัดจะจัดสร้างที่สำคัญ ต้องบอกกล่าวเจ้าที่การทุกครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลและ ลุล่วงไปด้วยดีครับ นี่เรามาดู หลวงพ่อครับไอ้ตรงเสานี่เขาใช้ไม้อะไรครับ
จะเป็นพวกไม้เนื้อแข็งครับแต่ว่าถ้าเป็นด้านในจะเป็นไม้ประดู่
อ๋อไม้ประดู่
แต่ว่าด้านนอกนี่จะเป็นพวกเต็งรังพวก
เต็งรัง
ไม้แดงไม้
ไม้ประดู่นี่400 กว่าปีไม่ก่อนนะครับ
ไม่
ก็ถือว่าโอเคนะคนนึกว่าเป็นพวกไม้จิก
อืม อืม
ไม่ใช่ใช่ไหมครับเป็นประดู่
ไม้จิกด้านนอก
บ้านนอก
อืม
อ๋อ
แต่เครื่องบนส่วนใหญ่จะเป็นตะเคียน
อ๋อครับ
ที่อยู่ด้านใน
ครับ ผมดูไม้แล้ว400 ปีนี่ปลวกไม่กินนี่ก็ สุดยอดครับหลวงพ่อครับ
อืม
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาคนแต่ก่อนเนาะ
อืม อืม
เอาไม้มาทำ400 กว่าปีปลวกไม่กิน
ใช่ อืม
อันนี้ก็400 กว่าปีเหมือนกันนะครับ หรือว่าสร้างมาใหม่
ก็ไล่เลี่ยกัน
ไล่เรียกกันครับ
แต่ว่าจะสร้างทีหลังหน่อย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกหออะไรครับ
หอไตรปิฎก
หอพระไตรปิฎก
ภาษา ตั้งเดิมก็เรียกหอไตร
หอไตรครับ แล้วมีที่ขึ้นไปไหมครับ หรือว่าสร้าง
คือขึ้นทางด้านนี้
อ๋อ
ถ้าจะมีคนจะขึ้นไปค้นคว้าไปอะไรก็ต้องเอาหาบันไดมา
อ๋อครับ ต้องหาบันไดค้นคว้า ก็ถือว่าเขาทำไว้สูงเนาะ
สมัยคนถ้าเป็นยุคก่อนๆถ้าที่สอบถามคนรุ่นอายุ80
ในก่อน
90ก็ จะใช้ไม้ไผ่พาดขึ้นไม้ไผ่ที่มันที่เป็นตาเป็นกิ่ง
อ๋อ มันเป็นบันไดครับ
เขาเรียกพระองค์
อ๋อครับ ต้องใช้ไม้ไผ่
อืม
ไต่ขึ้นไป
จ้ะอืม
ครับ
อืม
ก็เป็นวัดที่ อนุรักษ์ความเป็น โบราณโบราณไว้ได้ดีนะในนาแห้วครับในเลยก็รู้สึกจะเป็นวัดนี้ น่าจะเก่าที่สุด ครับ ที่อนุรักษ์ความเป็น ฝีไม้ลายมือของช่างโบราณเอาไว้ได้ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นหอกลอง
นั่นหอกลองใช่ไหมครับ หอกลองนั่นก็ ไล่เรียกกันเหมือนกันใช่ไหมครับ
สร้างพร้อมกับหอไตรแต่ว่ามีการบูรณะมาเป็นระยะ
อ๋อ ครับผมครับ สร้างพร้อมกับหอไตร
ถัดไปก็จะมีน้ำบ่อโบราณ
บ่อโบราณ อ๋อ คือสมัยก่อนเนี่ยคนเขากินน้ำบ่อเนาะ ครับ นี่กำลังทางวัดกำลังบูรณะนะครับ ถ้าท่านมาก็มาแวะ ร่วมทำบุญคนละเล็กละน้อยครับ หรือถ้าท่านไม่ได้มาก็ออนไลน์มาก็ได้ครับ ร่วมทำบุญคนเล็กละน้อยช่วยกันบูรณะ
ยายกนิ้วใส่ขนาดหนา
อันนี้นี่คือจะเป็นหอไตรใหม่ครับ นี่หอไตรใหม่ นี่เป็นทิวทัศน์บริเวณรอบ อันนี้เป็นโบราณสถานอันนี้เป็น ศาลาการประเรียนนี่ก็คง ดูศิลปะก็เก่าแล้วนะองค์เก่า ตอนนี้ต่อมาครับ เพิ่มเติมอันนั้นของเก่า นี่มาดูหอกลอง หอกลองนี่ สร้างเมื่อ 2176 โอ้โห 2176 เมื่อกี่ปีล่ะ 2100 สมัย 2600 อ่ะ 2600 100 500 498 ปีอ่ะเฮ้ย 2,398 ปีครับ โอ้โห เป็นโครงสร้างไม้ประดู่ อ๋อครับบูรณะปี 2166 เป็นโครงสร้างไม้ประดู่ 2176 398 ปี โอ้ไม่ธรรมดาครับหอกลอง เป็นไม้ประดู่ โอ้โหประดู่หินหรือเปล่าไม่รู้ครับ ถึงอยู่ได้มาขนาดนี้ อันนี้โป่งครับ เขาเรียกว่าโป่ง เวลาท่านจะ ภาษาอีสานว่าทางโป่งเห็นไหมครับ ทางโป่งปุ้งปุ้งปุ้ง ครับดูความเก่าของโป่ง โป่งตัวขวานี่จะเป็นน่าจะเป็นโป่งใหม่ ตัวนี้โป่งเก่าครับ ดูไม้ ครับดูความเก่าดูความใหม่ ครับเป็นของคู่กัน อันนี้ก็จะเป็นของเก่าของใหม่ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับ นี่คือไม้ ต่อมาเราก็มาดู บ่อน้ำโบราณครับ บ่อน้ำโบราณดูตัวอักขระข้างบน บ่อน้ำโบราณนี่ บ่อน้ำประจำวัด ภาษาอีสานเรียกว่าน้ำสางครับ เขาเรียกว่าน้ำสาง บ่อน้ำประจำวัดที่พระสงฆ์ใช้ดื่มกินมาตั้งแต่สร้างวัด เมื่อปีพ.ศ. 2090 2090 ปีนี้ 2566 ลบออก100ก็ 2,000 ลบออก100ก็4 500ก็เหลือ400 410 ปี400 กว่าปีจริงครับวันนี้ครับ ตั้งแต่ปี 2090ครับ 60 460 70สิ476 ปีครับ476 ปี ก่ออิฐดินเผารอบกว้าง 1.50 เมตร นี่คือน้ำสางพี่น้อง เป็นน้ำสางโบราณ นี่ก็บูรณะเอาไว้ครับ เราก็มาดูเรื่องของฝา ฝานี่ก็คงจะทำมาใหม่ ขออนุญาตเปิดดูนะครับ ก็ความลึกไม่มากครับพี่น้องครับความลึกนิดเดียวเนี่ย 1.50 เมตร ความลึกนิดเดียว อันนี้เขาเรียก สมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชัน หรือใช้ขี้ยางครับถูทาแล้วก็จะสามารถตักน้ำได้ คือโบราณมันไม่มีพลาสติกไม่มีโลหะ เขาก็จะใช้ตัวนี้ครับตักน้ำ อันนี้ก็ผุก่อนแล้วครับผุก่อนแล้ว ก็คือไม่มีขี้ยางแล้วมันหลุดออกแล้ว ขี้ต้นยางนาไม่มีแล้วน้ำมันยางนาไม่มีแล้ว ถ้าโบราณนี้เขาก็จะโอบเอาไว้ตักน้ำได้ครับตัวนี้ ถ้าเราดูเรื่องของไอ้ <coughs> พระร่วงครับก็จะพูดถึงเรื่องนี้ เรื่องตะกร้าตัวนี้ตักน้ำได้ ครับ ก็เป็นวัดที่ 476 ปี ครับอายุวัด 476 ปีครับ ปิดเอาไว้ 476 ปีนะครับ นี่ก็เป็นศาลา หลังเก่า แต่ก่อนนี้เป็นโครงสร้างของ ไม้ ทุกวันนี้ก็เป็นสังกะสีมีการเปลี่ยนบูรณะมาครับ นี่ก็ภาพรวมของวัด ที่เราได้ดูครับ ก็เป็นวัดที่มีความ เก่าแก่ แห่งหนึ่งของจังหวัดเลยน่ามาเที่ยวชม ถึงวัฒนธรรมประเพณีบุญเดือนหกครับพี่น้องครับ นี่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านก็มาเยี่ยม ศิลปะของหลังคาก็ประมาณล้านช้าง ครับ ความสวยงาม ก็ประมาณ476 ปีครับถ้าเอาบ่อน้ำเป็นหลัก ก็476 ปีโอ้โหเกือบ500 ปี เก่ามากครับพี่น้องครับเกือบ500 ปี476 ปี บ่อนั้น2090 ปี2090นี่ดูอิฐครับพี่น้องดูอิฐ ที่ใช้ในการก่อสร้าง เสาตรงนั้นเขาใช้ไม้ประดู่ อันนี้ก็คงจะไม้ประดู่กับไม้จิก ไม้เต็งรังครับ พวกเต็งรังนี่ เขาจะทนครับ โดนฝนโดนน้ำอะไรก็จะไม่นั่น อิฐนี่ ก็เป็นอิฐมอญเผา ก้อนจะใหญ่กว่าอิฐมอญปัจจุบันนะครับจะใหญ่กว่า ถ้ายุคก่อนกว่านี้อีกก็จะแผ่นใหญ่กว่านี้อีกครับ นี่เป็นไม้ที่สำหรับจะบูรณะหลังคาครับพี่น้อง ท่านจะมาก็มาครับช่วยกันบูรณะ โบราณสถานเอาไว้แผ่นละ100 บาท หรือท่านจะมีมากมีน้อยเท่าไหร่ก็ได้ครับ เราช่วยกันอนุรักษ์ บูรณะ เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิงห์โบราณครับ ดูประตู ดูลายเขียนสีของประตูครับ 476 ปีครับลายเขียนสี ด้านนี้จะเป็นเทวดา ส่วนด้านหน้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ ครับ ถ้าท่านมาอำเภอนาแห้วมาจังหวัดเลยก็มีเวลาเข้ามา เที่ยววัดแห่งนี้นะครับห้องน้ำห้องท่าก็สะดวกสบาย มาช่วยกันอนุรักษ์บูรณะ
รถอะไรเงี้ยประจำ ที่แบบทางไกลอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ภาพเขียนสีก็400 กว่าปีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะภาพเขียนสีแต่เพื่อนน่าจะมีบูรณะนะคะ
น่าจะเพิ่มเติมเนาะ
มีเพิ่มเติมมีการลอกลายมีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ก็คงเป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะ สองข้าง สองข้างเลยนะครับ ผมไปนับดูจากบ่อน้ำเขา476 ปี ใช่ไหม แต่อันนั้น2090นะตรงนู้นนะ
อันนี้ 2,400
หมายถึงว่าถ้าอันนี้สร้างเสร็จอันนี้สร้างเสร็จ
บ่อน้ำน่ะ 2090 บ่อน้ำน่ะ2090
ก็เริ่มสร้าง
ใช่ไหมครับก่อสร้างเมื่อ2090เห็นไหม
ใช่บ่อน่าจะ
เหมือนกัน
เสร็จเมื่อ 2013ก็ประมาณ23
ตอนที่มา
ปี
โอเค
โบสถ์นี้สร้าง23 ปี กว้าง8 เมตรยาว10 เมตรได้รับพระราชทานวิสุงครับ
วิ
วิสุงคามสีมาเมื่อปี2400
สูง 2,400 องค์พระประธาน ก่อ
2400
อัฐิลงรักปิดทอง
อ๋อ
หน้าตักกว้าง76 นิ้วสูง112 นิ้ว
องค์พระประธานก่ออิฐอ๋อนี่ไงครับเป็นอิฐครับ
ชื่อ ตามภาษาถิ่นพระปู่
องค์พระประธานเป็นปูนปั้น ก่ออิฐลงรักปิดทอง
ใช่ ใช่
หน้าตักกว้าง76 นิ้ว สูง112 นิ้ว ชื่อตามภาษาถิ่นว่าพระปู่
พระ
ก็คือหลวงปู่นะเราจะเรียกหลวงปู่หลวงปู่ สมัยก่อนครับ
นี่อาจารย์เนาะ
นี่คือความ
ที่
ที่
อัฐิที่เก็บอัฐิพระ
เจ้าวาด
เจ้าอาวาสผู้สร้าง
อ๋อ เจ้าวาดผู้สร้างเลยใช่ไหม
ผู้สร้าง
อ๋อ
ผู้สร้างโบสถ์
ผมนึกว่าอัฐิรุ่นหลังเป็นอัฐิผู้สร้างอุโบสถหลังนี้ครับ
ไม่ ค่ะ มันเก็บไว้กับ
สร้างปี2090เมื่อเสร็จแล้ว2013ก็23 ปี23 ปีก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ กว่าจะได้ต้นไม้สมัยก่อนมันก็ใช้คนถากเนาะ
โอ้กว่าจะขนมาตั้งได้เนาะ
คือใช้คนถากเสาแต่ละเสา
ก็ดูเครื่องมัน
แล้วก็ อิฐกว่าจะปั้นกว่าจะเผาตีละก้อน คนสมัยเก่าก็คงจะทำไร่ทำนาไปด้วยปั้นไปด้วยเผาไปด้วยเนาะ แล้วเอามาทำ มันไม่ได้ซื้อมันปัจจุบันครับเป็นความศรัทธาล้วนๆ สร้างด้วยความศรัทธาล้วนๆนี่วัดโพ
ชัย วัดศรีโพธิ์ชัย
วัดศรีโพชัย บ้านแสงภา วัดศรีโพชัยบ้านแสงภาตำบลนาแห้ว เฮ้ยตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วครับ วัดศรีโพชัย บ้านแสงภา ตำบลแสงภาอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยครับ นี่คือพระพุทธปฏิมา พระประธานอุโบสถ ครับพระอุโบสถก็คือวัดราชทั่วไปแต่พระอุโบสถเขาเรียกว่าวัดหลวงครับ ก็ อันนี้ก็ได้รับพระราชทานในปี 2400 ร้อยกว่าปีครับได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาครับ100 กว่าปี166 ปี ครับแต่วัดสร้าง476 ปีครับ ยาวมากครับ ก็ถ้าท่านมาเมืองเลย ก็มาแวะกราบแล้วก็ช่วยกันบูรณปฏิสังขรณ์ครับ สุดท้ายวันนี้ด้วยเดชอำนาจของพระปู่ คือหลวงพ่อพระประธาน ก็ได้ แผ่บารมี ปกป้องคุ้มครองท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยมั่งมีสีสุข กินยายบกตกใจให้ลงยายเขินเป็นหาดยายขาดเป็นว่าง ใช่ตุพระว่างใช่มั่งข้างล่างเงินข้ามเกี่ยวยายขาดขนถง ห้องใสดังท่องในเบาเงินทองเท่าเต็มกระเป๋าตึง นอนหลับก็ได้เงินพันนอนฝันก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสน ย่างแกงแขนก็ได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมีสีสุขทุกคน แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย บุญศีลกินท่านที่เราได้ร่วมกันบริจาคมื้อนี้ ครับสร้าง ปิดหลังคามื้อนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกท่านได้รับผลกุศล ทั่วหน้ากันเสมือนว่าท่านได้ทำได้ด้วยตนเอง เสมือนว่าท่านได้ทำตนเอง ด้วยในสงนี้ก็ให้สรรพสัตว์ทั่วสากลจักรวาลจักรวาล จง พ้นจากความทุกข์และมีความสุขยิ่งขึ้นไป ขอบูน้อมบูชาแต่พระรัตนตรัยคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของไทยอุทิศให้แก่บรรพบุรุษ ของไทยและผู้มีพระคุณทั้งหลายบุรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์และบรรพบุรุษที่สร้างบ้านแปลงเมือง ที่ได้สร้างวัดวาอารามแห่งนี้ไว้เรากราบไหว้ขอท่านทั้งหลายจงมีความสุข ทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ